สวัสดีครับผม มาพบกับโคมัตสุนะครับผม ตัวนี้เป็น นี่นะครับผม120นะครับผม PC 120ครับผมของโคมัตสุนะครับผม อันนี้เป็นรุ่น3นะครับผมของ PC 120นะครับเมื่อกี้แท็กตกนะครับผม ก็เลย เมื่อยนะครับนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้สวนยางครับผมขุดสวนยางลอกสวนยางนะครับผม นี่ครับ โอ้โหบุ้งกีใหญ่มากครับผมตัวนี้ครับประมาณ3น่าจะเต็มนะครับผม นี่ครับ เครื่องทุกอย่าง แท็กอะไรก็รวมไอ้นั่นหมดแล้วครับผมล้อเลื่อนเนี่ยก็จะเป็น แบบ อาจจะเก่านิดหนึ่งรุ่นคุณปู่เลยครับผม รุ่นคุณปู่200 120ครับผม PC 120นะครับผม นี่ครับ โอ้ครับผม นี่นะครับผม อันนี้คุณปู่รุ่น3นะครับผม เป็นคุณปู่นะครับผมของ PC 120นะครับ นี่ครับผมของโคมัตสุนะครับผม ตัวนี้ครับ นี่แหละครับผม มีก็ ใส่แท็กนะครับผมโหก็จะได้จะไม่ได้ถ่ายนะครับนี้ <laughs> โอเคนะครับผม นี่ครับผม เต็มคันแล้วครับผม ใช้เวลา แต่เครื่องอาจจะนั่นนะครับผมเพราะว่า เสร็จเรียบร้อยครับผม เต็มแล้ววะ ฮะ นี่ครับ 4-5 ปุ้งกีก็เต็มแล้วนะครับผมเพราะว่า ปุ้งกีใหญ่นะครับผมนี้ครับผม เสร็จ PC 120รุ่นคุณปู่นะครับผมเครื่องนี้น่า จะนั่นเยอะหน่อยนะครับผม ก็ โหครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม